สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะแยกหน่อย3หน่วยพิเศษปกติแล้วก็ VIP จ้า วันที่ 30 วันเสาร์เราจะเดือน 12 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับ 30 นี่รุ่นลายแนวทางกันเลยที่เดียวเราจะทั้งแนวทางรัฐบาลไทยอีกเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรจ้ะสูตรแรกอะลงไปเรียบร้อยแล้วจ้ะถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC ท่านใดสนใจหรือว่าหาแนวทางรัฐบาลไทยสูตรแรกบ่เจอกะย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะเพราะแอดจอยลงให้แล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้กะ รัฐบาลไทยสายด่วน6คู่เด่นจะลงให้ตอนเช้าๆจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของมื้อวานจากกับฮานอย3ฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP สำหรับผลสรุปกับแอดจอยขอสรุปให้แบบง่ายๆละกันเนาะจ้าวันที่29แนวทางของเฮามาเลขเด่นเนาะจ้ารอบปกติเนาะจ้ามา20จับคู่ผ่านไปเนาะรอบปกติมาเขาเด่น2วิ่งรูด2เนาะจ้าที่เหลือ2หน่วยพิเศษกับ VIP ถือว่าผ่านไปเนาะจ้า ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับสูตรแยกน้อย3น้อยมื้อนี้แนวทาง4มาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าหาเบิ่งไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบค่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบค่อยผ่านได้เนาะจ้าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยใหม่ๆเนาะจ้าถ้าเกิดว่ายังบ่มีโชคก็ฝากตามต่อด้วยเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชม แนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะกะ ก่อนอื่นเลยกะแอดจอยต้องขอบคุณพี่น้อง FC เนาะจ้ะขอบคุณ คุณศิรินทิพย์เนาะจ้ะที่ส่งของขวัญมาให้เนาะจะส่งของขวัญปีใหม่มาให้ส่งขนมฝากขนมมาให้เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอให้คุณศิรินทิพย์ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะจ้ะขอให้ถูกรางวัลใหญ่จ้ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะคิดสิ่งใดกะขอให้สมหวังดังปรารถนาจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอนจอยก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเส้นเดียวกันเนาะจ้า สำหรับ ฮานอยพิเศษมื้อนี้ตามต่อจ้าสำหรับมื้อนี้เด่นอยู่ที่2กับ5วิ่งลูดจะสำหรับรอบพิเศษ เด่น2วิ่งลูด2จับคู่2 3 2 4 2 5 2 6 เด่น <coughs> หาวิ่งรุ่นหาจับคู่หา7 58 59 50รอบปกติจ้า1กับ8 1มี12 13 5น้อยช่วงนี้ก็มักมาแต่ตัวเดิมๆเนาะจ้ะ14 15 8มี89 80 81 82รอบสุดท้าย VIP จะ2 8 2มี23 24 25 26 89 80 81 82จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าว่ามีตัวมักตัวชอบคือกันหรือบ่จ้า VIP ขอเน้นอยู่ที่82 23 98 12 57ตามด้วย24จ้า สำหรับแนวทางสูตรแยกหน่วยวันที่30มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เราจะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดแอนจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจ้อละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้วันที่30เนาะจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า